สวัสดีท่านผู้ฟังผู้ดูทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Command and Conquer Yuri's Revenge กันอีกครั้งหนึ่งนะฮะ และในวันนี้เราอยู่กับคุณอเล็กซานเดอร์นะครับ เป็นอิรักสีส้มนะฮะ ส่วนคู่ต่อสู้ของเขาคุณโลไคจาก clan ไอ ซี ซี นะครับ เป็นอิรักสีเหลืองนะฮะ ซึ่งเล่นอยู่ในแผนที่ Dorado Descent นะครับผม แต่ว่าจริงๆแล้วมันเป็น map สำหรับเล่นกัน สี่ คนนะ ก็คือ หนึ่ง สอง สาม สี่ ตรงนี้นะครับ แต่ว่าเจ้าของห้องเนี่ยคุณอเล็กซานเดอร์เนี่ยเอามาจัดเป็นแมตช์หนึ่งหนึ่งนะฮะ อ่า เราเดี๋ยวทุยระหว่างตัวเขากับคุณโลไคนะ นั่นแหละครับ ตามนี้นะฮะ ซึ่ง map นี้เนี่ยผมชอบอยู่อย่างหนึ่งนะครับ ก็คือบริเวณกลาง map นี้มันจะเป็นลักษณะอ่าเป็นหลุมเป็นบ่อเป็นเนินนะ แล้วก็มีต้นไม้คอยขัดขวางการเคลื่อนที่ของ unit ด้วย แต่ว่าผมไม่แน่ใจว่ามัน มัน มันสมดุลไหม คิดว่าน่าจะไม่สมดุล เอ้ย สมมาตรนะ ไม่ ไม่ ไม่สมมาตร โอเค ชัดเจนนะ จริงๆดูจากเรดาร์ก็ได้นะ <laughs> นี่ไง <coughs> นี่ไง บริเวณแม่น้ำตรงกลางเนี่ย มันดูไม่สมมาตรอยู่แล้วนะ แต่ที่แน่ๆคือมีสะพานหินให้ข้ามสองจุดนี้นะ สะพานหินนี่ผมไม่แน่ใจนะว่ามันสร้างสิ่งก่อสร้างทับได้หรือเปล่า เออ ใครที่จำได้ก็บอกผมใต้คลิปด้วยนะ อันนี้ผมสงสัยจริงๆนะครับ อ่า <coughs> นี่ครับ ฝั่งสีเหลือง เป็น Terror Drone Opener นะฮะ เปิดด้วย Terror Drone นะครับ กำลังจะไป อ่า อย่านะครับ อย่านะ อันนี้โหมดยูรินะครับ โหมดยูริเนี่ย รถเก็บแร่ของโซเวียตเนี่ย สามารถที่จะยิงแมงมุมของโซเวียตเนี่ย ทีเดียวแตกนะฮะ เพราะฉะนั้นถ้าจะเอาแมงมุมเข้าต้องเข้าดีๆนะครับ พยายามเข้าจากด้านหลังรถนะฮะ อย่าไปเข้าด้านหน้านะครับ หน้าปากกระบอกปืนเนี่ยมันอันตรายนะฮะ นี่ครับ ไมโครดีๆนะฮะ แล้วฝั่งสีส้มว่ายังไงเอ่ย มีแต่หมานะฮะ จังหวะนี้ คุณอเล็กซานเดอร์ยังไม่ได้สร้างรถถังนะ ยังไม่ได้สร้างแมงมุม หรือสร้างแล้วแต่ผมไม่เห็นไม่รู้นะฮะ ไม่เห็น รู้แต่ว่าฝั่งสีเหลืองต่อฐานลงมาตรงนี้ พับ เอ็ม ซี วี นะฮะ ส่วนสีส้มนะครับ เปิดเรดาร์แล้ว อุ้ยแมงมุมจะเข้า อื้อหือ จังหวะไม่ได้ครับ อุ้ยยังไงครับ อือหือ อือหือ โอ้โห อเล็กซานเดอร์ย้ายรถเก็บแร่ไปเก็บแร่ด้านล่างนี้ นี่ครับ โอ้โห skill การไมโครแมงมุมของเขานี่ไม่ธรรมดานะครับ แตกเรียบร้อยครับ อือ เข้าช้าไปหน่อยนะฮะ โอ้โห ไม่เป็นไรครับ ยัง ยังพอได้อยู่ อ่า เอ็ม ซี วี ของสีเหลืองมากลางตรงนี้นะฮะ เป็น Construction Yard เพื่อที่จะสร้าง Ore Refinery ตรงนี้นะ โรงถลุงแร่นั่นแหละ ยังไงครับ ฝั่งสีเหลือง ไรโน่มาแล้วสองคันนะ โอเค ส่วนสีส้มยังไม่เห็นนะ โอเค ไรโน่สี่คันนะครับ จากฝั่งสีเหลือง สี่คัน ใช่ สี่คันนะฮะ เคลื่อนพ้นแล้วครับ เคลื่อนทับแล้ว ส่วนฝั่งสีส้มว่ายังไงเอ่ย อาศัยจำนวนหมาเยอะกว่าเขาว่านะฮะ ตอนนี้รถถังก็ค่อยๆออกมาทีละคันทีละคันนะฮะ เคมีสี่คันเท่ากันแล้วนะครับ หนึ่ง สอง สาม โรงรถสามโรงนะฮะ ส่วนรถเก็บแร่ของสีส้มตรงนี้อู้จะไปเก็บพลอยนะ แต่ว่าเจอสีเหลืองก่อนนะครับ ต้องถอยกลับมานะฮะ แล้วก็สีเหลืองก็ปล่อยแมงมุมไปนะครับ ทำให้ เออไม่ใช่สีเหลือง สีส้มปล่อยแมงมุมออกไปนะฮะ ทำให้สีเหลืองต้องดีนายรถถังตัวเองทิ้งนะครับ ส่วนฝั่งสีเหลืองนี่มีโรงรถก็สามโรงเท่ากันนะ โอเค แต่ว่าตอนนี้โรงที่สี่ของสีส้มมาแล้วนะครับ อยู่ณจุดนี้นะ มาแล้วครับแต่ยังไงฝั่งสีส้มมาทางนี้เพราะว่าเห็นสีเหลืองนะครับ แล้วสีเหลืองก็อ้อมมาจุดนี้ก็ต้องอ้อมตามนะครับ จังหวะนี้ ช่วงนี้นี่เป็นช่วงดูเชิงกันนะฮะ ต้องดูศัตรูให้ดีนะครับ ดูว่าเขาจะมุ่งหน้าไปทางไหนนะฮะ อืม แต่ว่าตรงนี้ฝั่งสีเหลืองนี่พยายาม อย่าเข้าใกล้หน้าผานะ ไม่งั้นโดนยิงฟรีนะฮะ แล้วฝั่งสีส้มเนี่ยเขาอยู่ เขาอยู่ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรนะ อยู่บนที่สูงนะฮะ <coughs> อยู่บนที่สูงนะครับ เขาค่อนข้างที่จะได้เปรียบนะ แบบนี้เนี่ยทำถูกสร้างขึ้นมาเพื่อที่จะให้จุดสปอนของผู้เล่นเนี่ยได้เปรียบนะฮะ สำหรับใครที่มาบุกเนี่ยจะเสียเปรียบนะครับ เพราะว่าคนที่มาบุกเนี่ย อ่า คนที่มาบุกเนี่ยจะเป็น อ่า จะ unit จะอยู่ จะอยู่ที่ layer ด้านล่างของหน้าผานะฮะ นั่นแหละครับ นี่มันเป็นแบบนี่หนึ่ง สอง สาม คือกว่าคุณจะเข้าได้คุณต้องขึ้นจาก layer ที่สามขึ้นมาที่สองแล้วก็เข้ามาที่หนึ่งอะไรประมาณนี้นะฮะ อืม อันนี้มันเป็น tactic ไม่ใช่ tactic สิ เขา เขาเรียกว่าอะไรนะ mechanic ของเกม rts ส่วนใหญ่อยู่แล้วนะ ที่ unit ที่อยู่ด้านบนเนี่ยจะได้เปรียบมากกว่า หลักๆเลยก็คือยิงแม่นกว่า แล้วก็ยิงได้ไกลกว่านิดนึงนะฮะ ในขณะที่ฝั่งที่อยู่ด้านล่างเนี่ยก็จะยิง ยิงไม่ค่อยโดนนะ แล้วก็ยิงเขาเรียกว่าอะไรนะ ยิงไม่ค่อยแม่นอะไรประมาณนี้นะฮะ แล้วตอนนี้โอ้โห ดูเชิงไปไปมาๆจนคุณมาสเตอร์แทงนะฮะ ผู้สังเกตการณ์อีกท่านหนึ่งกด แอล โอ แอล แล้วนะฮะ อืม ที่แปลว่า laugh out loud นะฮะ แปลว่าหัวเราะเสียงดังมาก แล้วสีส้ม สีส้มส่งหมาไปตายก่อนนะครับ จังหวะนี้โอ้โห ไหลเป็นสายเลยนะฮะ จังหวะนี้ยังไงครับ สีเหลืองยังไม่เข้านะฮะ มีแมงมุมด้วยนะครับ สีเหลือง ผมว่าจังหวะนี้อาจจะต้องใช้แมงมุมผ-ผสมโรงเข้าไปด้วยนะ แล้วตอนนี้มีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก โอ้โห โรงรถหกโรงนะฮะ แล้วฐานใหญ่เข้าไปไหนแล้วครับ เอ็ม ซี วี สีเหลือง อ้อมมากลางอยู่นี่นะฮะ โอ้โห สีเหลืองนี่ expand แบบชิวๆเลยนะฮะ ขยายฐานได้แบบไม่ต้องกังวลอะไรเลยนะครับผม เป็นอะไรที่ <laughs> ชิวอ่ะ ชิวจัดเลยแล้วตรงนี้ โอ้โห สีส้มส่ง Desolator มาแอบยิงอยู่บนนี้ นะฮะ จริงๆถ้าปั๊มพื้นทีเดียวเนี่ย โอ้โห สีเหลืองนี่อาจจะต้องออกเลยนะฮะ ก็น่าสนใจนะครับ ถือว่าดีนะครับที่คุณอเล็กซานเดอร์สีส้มนี่ เล่นเปิด tech เรดาร์นะ นี่ไงครับ อ่า คุมโซนฝั่งนี้นะครับ หมาวิ่งมาตายเรียบร้อยนะครับ หมายถึง Desolator ก็ตายด้วยนะครับ เพราะว่าเขามี Terror Drone นะฮะ เอาไว้เคาน์เตอร์ตัว Desolator โดยเฉพาะ เพราะว่า damage มันจะไม่เข้านะฮะ เรียบร้อยครับ โดดเข้าไปในรถเก็บแร่ของสีส้มได้แล้ว แล้วสีเหลือง เอ้า เดี๋ยวยังไงสีเหลืองบุกเข้ามาอย่างนี้เลยเหรอฮะ โอ้โห อย่างนี้ยิงฐานใหญ่บึ้มเรียบร้อยครับ ส่วนฝั่งสีส้มก็ไม่น้อยหน้านะฮะ เข้าเช่นกันนะครับ ยิงโรงรถแตกไปแล้วนะฮะ หนึ่งที่ โอ้โห base trade มาอีกแล้วนะฮะ base trade หรือ base race นะครับ ก็คือการแลกฐานกันนะฮะ ก็ต้องมาวัดกันนะครับ ว่าใครจะ อ่า เขาเรียกว่าอะไรนะ ใครจะทำลายฐานของฝั่งตรงข้ามได้ก่อนนะครับ แต่ว่าฝั่งสีเหลืองเนี่ยไม่ยอมแพ้นะครับ สร้างแมงมุมออกมาเพื่อกันบ้านนะ Defensive Terror Drone นะ Terror Drone อะไรประมาณนั้นนะครับ แล้วก็เรียบร้อยนะครับ คุณอเล็กซานเดอร์เป็นฝ่ายกดยอมแพ้ไปนะฮะ กันบ้านไม่อยู่นะครับผม ก็ไม่น่าแปลกใจนะ เพราะว่าเขาก็บุกเข้ามาอย่างนั้นนะฮะ แล้วฝั่งสีเหลืองนี่เป็นฝั่งที่เปิดโจมตีก่อนด้วยนะครับ อย่างที่เห็นไปเมื่อกี้นะฮะ ฉะนั้นชัยชนะก็ได้ตกเป็นของคุณโลไคฝั่งสีเหลืองนะครับผม โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็พอแต่เพียงเท่านี้แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะฮะ และนอกจากนี้ท่านสามารถสนับสนุนเราตามช่องทางที่ให้ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ